ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกันมาจะได้กับง้อนะครับอีกไม่นาน KartRider ก็จะครบ1ปีแล้วครับผมนะครับเราเกือบเดินทางมาครบ1ปีแล้วครับผมกับเกม KartRider นะครับผมซึ่งผมทำมาแล้วครับนะเดี๋ยวจะมารีวิวรถที่มันขาดเหลือเกินนะครับไม่ได้ทำคลิปรีวิวนานแท้นานนะครับเพราะเอามัวแต่เอาเวลาไป stream อยู่ครับคือมันว่างตอน stream นะครับตอนอื่นไม่ค่อยว่างเล่นเกมหรอกครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวรถสวีปเปอร์นะครับมีคนก็ขอมาเยอะเลยครับพี่มันจะรีวิวรถสวีปเปอร์นะครับพี่ผมอยากเห็นพี่เล่นโหมด speed จังมาจัดไปก็จะเล่นเท่าที่เล่นได้นะครับผมซึ่งรถสวีปเปอร์นะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับมันอยู่ในส่วนของไฮบริดนะครับไฮบริดก็คือรถที่สามารถเล่นได้ทั้ง speed และก็ item นะครับผมซึ่งทำไมมันน่าเล่นใน speed นะครับเพราะผมก็เคยบอกไปแล้วครับผมว่าความเร็วในตัดชาร์จอ่ะมัน800รถ item ถ้ามัน800ขึ้นเนี่ยมันเป็นไฮบริดแน่นอนนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วก็ stack มันก็น่าเล่นเหมือนมันเหมือนกับรถ speed อะรถ speed ที่มีความสามารถ item หรือว่าเป็นรถ item ที่มี stack คล้าย speed ก็แล้วแต่คุณอยากจะเรียกนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกับความเร็วเดียวดีกว่า เราไปเล่นความเร็วเต็มผมมัน 0.0/40 วะ จะได้ถ้ากูแพ้ขึ้นมาล่ะ อาชีพหายแล้วไงก็อย่าแพ้แล้วกันนะครับก็ตามมันแหละครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมว่าเราจะเจอโชคยังไงนะครับเราจะเจอด่านอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเจอในเกมครับผม คือกดความเร็วเดี่ยวหาห้องตั้งนานความเร็วทีมกูก็หาห้องนานพอๆกันนะครับคือนานมากในการหาห้องในช่วงนี้ทำไมหานานจังวะหรือว่าคนเลิกเล่นกันไปเยอะ โอ้ยมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นสวีปเปอร์นะครับในโหมด speed กันดูนะครับผมว่ามันจะเล่นได้ขนาดไหนนะครับผมนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เจอคนว่าเจอ bot นะครับผมก็ไม่รู้นะครับตอนนี้นะครับกูจะเล่นนะครับไม่ต้องพูดมาก นะครับอาจจะดิ้มโง่ๆนะครับผมอาจจะดิ้มแบบโง่ๆนะครับอาจจะ คือที่ไม่เก่งอ่ะยังเล่น speed ไม่เก่ง ยังไม่ค่อยรู้ลายเท่าไหร่เลยยังโอ้โหไม่ต้องพูดมากครับมันเหนือครับว่าไม่เก่งแล้วอันนี้กากเลยครับ กากเลย เดี๋ยวที่วันนี้เราเพิ่งเล่นเกมเนี่ยตาแรก นี่ตาแรกของการเล่นเลย เราต้องให้เรา warm หน่อย ต้องให้ warm ก่อนเดี๋ยว warm ก่อนเดี๋ยว อย่าให้เครื่องติด เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่จะทำให้เธอดูฟิตเองเดี๋ยวคนละอย่างกันคนละอย่างกันแล้ว จุ๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันเหมือนมาโชว์กาก เหมือนมาโชว์กากเลยครับเหมือนมาโชว์กากโชว์กากแบบไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนมาโชว์กากเลย <laughs> โชว์แบบโชว์กาก โชว์กากมันจะโชว์กากยกกากแบบตายอย่างนี้นี่คือการรีวิวรถสวีปเปอร์แบบงงงั่งนะครับงงงั่งชนนี่เบอร์ชนด้วยเนี่ยมีเชื้อมีชนเนี่ยเบอร์ชนร้อยเลยครับไป ชนกันแบบ ยุงตุงนางนะครับ แล้วทีมเราทำไมในตัดมันสีฟ้าไปเลยคือไม่คิดจะใช้กันเลยว่าบอทอะตานี้กูเจอบอทอะตานี้ผมเจอบอทอะ ก็ถ้าเจอบอทก็ไม่สนอะคือกลับมารีวิวรถ ก็เจอบอทก็ถือว่าโชคดีไปแรงจะได้ขึ้น นะครับก็ลาก่อนนะครับบอท แล้วดูมันไม่ใช่ได้ตัดกันเลยอะบอทเจม มึงเซตไอ้บอทใช่ได้ตัดบ้างเถอะขอร้องดูดิมึงขับกันเลยตามสันดานไม่ใช่บอทเอ้ย เห็นตัดบ้างลูกโอ้โหตาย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 เจมมึงปรับค่าบอทโอ้โหปรับค่าบอทใหม่เลยนะคุณผู้ชมมึงปรับใหม่เลยนะ บอทกากเกินดูชื่อก็รู้แล้วว่าบอทครับ โอเค บอทก็บอทแต่มันคือการรีวิวนะครับเพราะเราไม่สนใจว่าเป็นบอทหรือเป็นคนนะครับก็เล่นได้ตรงๆเลยว่าเล่นได้นะครับถ้าไม่ขัดว่าผมฝีมือกากนะครับก็เล่นได้นะครับรวมๆไปเล่นได้ครับก็เนี่ยตามนี้นะครับผม ไม่ <laughs> มีอะไรทำเลยครับก็ประมาณนี้ครับผมได้แล้วลาก่อน